9768นะครับ ISUZUDmax ครับเป็นคลัตช์เป็นกากบาทด้วยนะ ไม่เปลี่ยนไม่ได้แตกหมดเลยครับตอนแรกว่าจะไม่เปลี่ยนอยู่ กากบาทแตกครับนี่ ของรถดูด้วยนะแตกครับ ตอนแรกว่าจะไม่เปลี่ยนนะแตกเลยต้องเปลี่ยนให้ครับ ไม่ได้บอกด้วยได้เงินหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวทะเลาะกันอีก กากบาทISUZUDmax ครับ ยกคลัตช์ใส่แล้วครับ เปลี่ยนเป็นคลัตช์เป็นกรองครับ ยกคลัตช์นี่ไม่ได้ใช้ไม่แรงอะ รับช่างมาใหม่ครับ ไม่รู้เชื่อใจได้เปล่าว่าธรรมะธรรมู ไปบวชมา2 วันครับ โอ้ยกูเศร้าชีวิต
บริสุทธิ์
บวช2 วันสึก บอกอะไรนะ บอกทางธรรมสู้ทางโลกไม่ได้ก็เลยสึกออกมาครับ ทางโลกดีกว่า
บาปแน่นอน
ช่างขันตัวหนึ่งเข้าไปก่อนดิเนี่ยตัวในมือขันน้ำตึงเลย
เอาซ้ายขวาก่อนพี่
ไม่ตัวเดียวก่อนแล้วขันตัวบนไป
อันนี้หนึ่งพอแล้ว
ไม่เอาสูตรผมเมื่อเช้าอ่ะ ไม่ช่างขันตัวหนึ่งให้มันอยู่ถึงก่อนอ่ะแล้วก็ยิงแบบสูตรผมเมื่อเช้าอ่ะ ขันตัวเดียวให้มันถึงก่อนตัวไหนมาให้มันขยับเลยตัวล่างอ่ะ ไอ้บีอย่ายุ่งมึงอยู่ข้างหลังอย่ายุ่งเขามึงเอาบล็อกมายิงมาบล็อกไฟฟ้ามานี่ปล่อยเลย เนี่ยบล็อกไฟฟ้าดามแข็งนี่ดามข้างหลังอ่ะ ตอนแน่นเอาตัวบล็อกช่างจับให้มันทำเอาสูตรผมเมื่อเช้าอ่ะอันนี้ใส่ที่หลังไม่ต้องยุ่งเลยยิงไอ้14ให้หมดก่อน ข้างบนด้วย เอาข้อต่อยาวมา ไม่มึงอยู่ยืนอยู่นู้นเนี่ย ใส่ก็ต่อยาวแล้วค่อยยิงให้ช่างไปจับน็อตให้ไป เอาช่างยิงก่อน เอาจากบีมา นั่นแหละช่างจับแล้วสั่งมันยิง บียิง เนี่ยตัวเนี้ยง่ายสุดอ่ะตัวนี้ง่ายสุดก่อนเนี่ย
แล้วอยู่ที่มันดึงคนก่อนเอ้า
เอาบียิงใส่ก็ต่อด้วยได้ก็ต่อสั้นหน่อยตัวหนึ่งอ่ะยิงไปนี่ต่อสั้นอยู่พื้นเนี่ย ยิงถึงเลยเนี่ยนี่เนี่ยตรงกระมังอ่ะมีตัวหนึ่งนั่นแหละ ไอ้ตัวยาวเก็บไว้ก่อนเอาตัวเล็กเล่นให้หมดก่อนอ่ะ ห้ามเกิน10 นาทีนะยิงไป พอตัวอื่น มึงมีที่ยิงอย่างเดียวอย่ายุ่งกับเขา ยิงไป งั้นแหละยิงแน่นเลยแรงเลย ยิงให้มันพังเลยเดี๋ยวกูซื้อใหม่ให้ ยิงไป คอยยิงอย่างเดียวเราไม่ต้องไปยุ่งเขาหน้าที่ยัดของเขาฝึกแล้วเมื่อเช้าเนี่ย ยิงให้แน่นเลย ไม่เข้าเบอร์14ผิดเบอร์ครับ เฮ้ยเบอร์17ท่านเอาเบอร์19ไปยิงมันเข้าได้ไงนั่นเบอร์17เนี่ยเบอร์19อันนี้น่ะ ไปหามาเปลี่ยนใหม่ นู่นอยู่ในกล่องอ่ะ ในกล่องนั่นแหละเบอร์17มา เนี่ยอยู่ในตัวใหญ่นั่นแหละใช้อยู่ยิงไป เอาใส่กล่องใหญ่ทีหลังอ่ะมันจะได้ง่ายนะยิง โอเคหมดยัง ข้างบนให้หมดก่อนเนี่ยนี่เดี๋ยวค่อยใส่
มันเบอร์17แล้ว
ฮะ
14มันหมดแล้ว17มันก็นั่น
อันนี้ต้องสูตรสุดท้ายเลยทำไมไม่ใส่น็อตในสตาร์ทได้เรียบร้อยก่อน บอมันผิดสูตร แล้วเวลาใส่น็อตในสตาร์ทจะใส่ยาก เห็นไหมเอาใส่ไปงั้น ไอ้เบียร์ยุ่งกับเขาที่มึงคอยยิงอย่างเดียว คอยยิงไปแจ้ให้เขาแค่นั้นแหละ เดี๋ยวให้เขาใส่แล้วเราค่อยยิงให้ เอาไอ้นั่นน่ะทาเกลียวมาหน่อย ไอ้อะไรนะไอ้น้ำมันเนี่ยโซนิกนี่จาร์บีเนี่ย ตรงขาเนี่ย ไอ้บีเรียงน็อตมาหาน็อตนี่มานี่ไอ้ตัวหามาหาตัวเมียมา ตัวเมียในกระมัง แล้วก็ทำให้มันคล่องในกระมังนู้น นู้นน่ะ ไปแล้ว นั่นแหละล้างให้มันคล่องตัวคอยไว้ กูไม่ได้บอกเจ้าของด้วยเปลี่ยนกากบาททะเลาะกันนี่งานนี้ก็ดู รถมา เดี๋ยวดูวันสองวันก่อน อยากทำเครื่องเดี๋ยวกูให้รื้อฝาสูบ แต่ต้องรับผิดชอบนะไอ้เพศไม่ให้มาขันตามเลยเบื่อชิบหายเลย เนี่ยรถข้างบ้านนี่แกให้รื้อแล้ววันก่อนเกลียดทำ พี่ปัญญาเมื่อแต่งงานลูกอีก
แล้วตรงไหน
อีวีออสธรรมดาวิหาอะไรเครื่องอะ ไอ้นี่ของผมบอกเนี่ยคุ้นๆนี่
ของผม
ฮะใช่บ่ เอ้ผม mark ไว้นะมีรอย mark อยู่เนี่ย ผมมีรอยเจียไว้อยู่ตรงนี้
เอา
เดี๋ยวต้องไปยิงเลเซอร์ไว้แล้วไอ้ช่างนี่ขโมยลูกบล็อกไปเดี๋ยวยิงเลเซอร์ไว้ รับช่างมาใหม่เอาบัตรประชาชนมาด้วยนะสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยไม่เอามาเลยแล้วจะเชื่อใจได้ไงเนี่ย ยิงไปคุมประพฤติทุกเดือนอยู่ เมาแล้วขี่จักรยานผ่าไฟแดง <laughs> เอาอะไร
น็อต
อ๋อผมไม่รู้อันนี้ไม่มีครับ หมดแล้ว เนี่ยมี14อันนี้น็อตตัวกลาง เนี่ยมีน็อตนี่ตัวหนึ่งเนี่ยนี่น็อตอะไรวะ
โอ้น็อตเป็นค่อยเสีย
เสียตัวหนึ่งแค่นั้นแหละคันไป คันได้แล้วเรียกบีมายิงอย่ายิงเอง คันเข้าหน่อยแล้วเรียกมันมายิงแค่นั้นแหละหลักการมันนะ ในการซ่อมรถ มาเปิดร้านเลยให้มาเปิดร้านมีใครมาเปิดไหนว่างขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย โอ้ยตอนเช้าถ้ามีงานก็ทำที่บ้านไปไม่มีก็ขี่มาเงี้ยต้องให้ก็บอกทำไม กูไล่ลูกค้าไป2 คันเมื่อเช้าเบื่อยิ่งหายเลย ไอ้คันนี้รู้จักกันดีนะมันงั้นเรียบร้อยไก่พูดเยอะเมื่อเช้าเนี่ย ไอ้เราบอกทำงานไม่ได้จะให้เราทำบ้าตัว ไอ้ที่ผมทำงานง่ายจะตายพักมา10,000เดี๋ยวทำให้ เอาอะไรว่ามา เดี๋ยวหา
น็อตเบอร์17อีกตัวนึง
วันนั้นไม่รู้ผมไม่ได้ถอดไม่ต้องหาหรอก
ถอดแล้วก็วางนี่
ท่านเอาไปทำไอ้นั่นไงที่ไปขันเมื่อเช้าอ่ะ ขันไอ้ตอนดึงไอ้นั่นน่ะ ตอนเราไปดึงไอ้นั่นน่ะดึงไอ้ เอาครุไปห่างๆดิ อ๋อตัวเมียบ่ เอาตัวเมียตัวผู้ ตัวเมียไม่รู้ครับ ตัวเมียเยอะอยู่17เยอะ เนี่ยบียิงไหนก็ต่ออ่อนเช้าเนี่ยนี่17เนี่ย ยิงไปครับได้แล้วครับยกคลัตช์ โอ้ใครรัดสายมาวะ ใครเบียร์ เปลี่ยนหม้อน้ำครับแต่ไม่เปลี่ยนท่อยางหม้อน้ำแข็งโป๊กดูดิโอ้ตายเลย ได้แล้วครับยกคลัตช์เปลี่ยนคลัตช์ใหม่ เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์แผ่นคลัตช์วีคลัตช์ ลายวินแล้วกากบาทครับ ไอ้น็อตนี้ต้องระวังนะน็อตตกกลางนี่นะหายากน็อตนี้นะสองตัว อยู่ตรงกลางน็อตมันไม่เหมือนชาวบ้านเขา น็อตนี้เกลียวไม่เหมือนชาวบ้านเขามันเกลียวหยาบครับเนี่ยตัวนี้ต้องระวังครับหาซื้อไม่ได้เลยซื้อยากกว่าจะหาได้ เกลียวมันเป็นเกลียวหยาบเกลียวนิ้วมั้ง ต้องระวังต้องเก็บไว้ดีๆแล้วห้ามใช้ลมยิงนะให้ใช้มือขันอย่างเดียว ใช้ลมเดียวหวานแก้ยาก ครับได้แล้วครับยกคลัตช์ โอ้มีกล้วยกินด้วย เอาน้ำแข็งขันอีกทีเด้อแป๊บอ่ะ ไม่มีข้อแม้ครับ เปลี่ยนกากบาทคอยกากบาทก่อน3 ตัว เอ๊ะอยู่นี่มีหรือเปล่าในห้อง มีว่างงานอยู่ครับ ว้าว2 คนค้ำทุกครั้งกันพลาดครับ ยังไงก็ต้องค้ำครับ